ก่อนก่อนอื่นเราขอกราบสวัสดีนะคะพี่ๆสื่อทุกๆสื่อทุกท่านด้วยที่เสียสละเวลามานะวันนี้ ดาวมีความรู้สึกว่าโหเยอะกว่าตอนดาวแถลงข่าวออกอัลบั้มอีก ก็ ที่มาที่ไปของเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าณวันนี้ ดาวเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวแต่ก่อนที่ ดาวจะออกมาพูด เรื่องคาราคาซังที่มันเป็นมาหลายๆปี ที่ทุกท่านอาจจะได้ทราบข่าวไปบ้างที่ ในอดีตเรื่องของเขาเป็นมายังไงบ้างนั้นดาวก็รู้ว่าเราเจออะไรมาเยอะแล้วก็เจ็บมาเยอะนะคะเพราะมาในวันนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องออกมาพูด ออกมาเคลียร์ตัวเองออกมา เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องเห็นแก่ลูกแล้วด้วยทำไมถึงมาพูดวันนี้ทำไมก่อนหน้านั้นไม่ออกมาพูดทำไมถึงมาพูดณวันนี้ หนึ่งเราเห็นแก่ความรู้สึกของลูกสาวของดาวเพราะว่าเขาเพิ่งยังเล็กๆนะคะแต่มาณวันนี้เนี่ยเขาโตพอที่จะรับรู้เรื่องที่ผ่านมาแล้วเราก็ได้คุยกับลูก ว่าพ่อกับแม่ณวันนี้สถานภาพมันเป็นแบบไหน อาจจะอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาแล้วไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้คุยกับเขาแต่เขาก็เข้าใจส่วนหนึ่ง เข้าใจว่าโอเคปัญหาทุกคนในในในสังคมครอบครัวมันก็มีกันกับหลายๆท่านหลายๆเพราะว่าทางเอ่อโรงเรียนของลูกนะคะพ่อแม่เขาก็มีเหมือนเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ วันนี้ก็เลยได้มา อยากเคลียร์ตัวเองด้วยนะคะอยากจะบอกว่า เอ่อมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง จะต้องออกมาพูดเวลาเรื่องหนึ่งดาวโฟกัสไปที่เรื่องการทำงานของดาวสองเอาเรื่องลูกก่อนเรื่องแรกโฟกัสเรื่องลูกสองเรื่องการทำงานเพราะว่า ผู้หญิงเรา เรื่องปัญหาครอบครัวเราก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากให้คนมองว่า เอ๊ะ อยู่กันมาตั้งนานทำไมถึงออกมาวันนี้ทำไมถึงออกมาพูดทั้งนี้ทั้งนั้นดาวหยุดเป็นคนของประชาชนเป็นคนที่สื่อจะต้องรับรู้เวลาทำอะไรต่อมีอะไรณวันนี้ดาวก็เพื่อเพื่อออกมาเพื่อเวลาดาวทำงานหรือเวลาไปที่ไหนไหน จะได้ทำงานสะดวกในการทำงานของดาวเต็มที่ตรงนี้ดาวก็เลยออกมาพูด ความเป็นมาเป็นไปแล้วแล้วที่มาพูดณวันนี้ก็ไม่อยากที่จะมาสาดโคลนกันมาใส่ร้ายเขามาพูดในทางที่ไม่ดีเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังเก็บสิ่งดีๆก็ยังเป็นพ่อของลูกของเราในอดีตเขาก็ยังเคยเป็นสามีที่ดีของเราก็ทำงานเรื่องธุรกิจก็ยังทำร่วมกันอยู่ก็เมื่อสองสามวันที่แล้วเราก็ยังถ่ายถ่ายเอ่อ ถ่ายภาพนิ่งเกี่ยวกับ ธุรกิจปุ๋ยให้อยู่นะคะ แต่มาพูดออกมาพูดณวันนี้เพื่อเคลียร์ตัวเองเท่านั้นว่าโอเคสถานภาพเรากับเขา มันไม่ได้เป็นเหมือนเยี่ยงเยี่ยงสามีภรรยาทั่วไปแล้วเป็นเพื่อนเป็นพ่อที่ดีของลูกของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแล้ว
เลิกกันมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อเรื่องจดทะเบียนดาวไม่ได้จดทะเบียนมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เอ่อถามว่าเลิกกันมากี่ปีแล้วจริงๆมันก็เริ่มมาตั้งแต่ปีสี่แปดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวทนเพื่อว่า ให้โอกาสแล้วก็เอ่อให้ลูกเราโตทนมาทนมาตลอดทนมาตลอดจนณวันนี้เรามองแล้วว่าลูกของดาวเนี่ยเขาน่าจะพอรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วดาวก็ได้พูดคุยกับลูก
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
เก้าขวบค่ะเก้าขวบ
คือสถานะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันมาตั้งแต่ปีสี่แปดแล้ว
แต่ตั้งแต่ปีสิบแปดก็ยังมีให้โอกาสค่ะก็ยังยังยังเป็นพ่อของลูกยังเป็นสามีของเราอยู่แต่ว่ามันก็ค่อยก็คือแบบให้โอกาสอยู่ แต่ว่าสถานะตอนที่เริ่ม จะเป็นทางการนี่มันมามาปีกว่าแล้วนะคะ
คือตั้งแต่ปีสี่แปดจนถึงตอนนี้เคยแบบว่ากลับไปคุยกันอีกรอบไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจบตั้งแต่วันนั้น
ก็ก็มีคุยนะคะก็มีคุยมีให้โอกาสแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งเรื่อง อดีตเรื่องเก่าๆของเขาหรือว่าหลายๆเรื่องที่เราอาจจะ ไม่สามารถที่จะพูดออกมาณตรงนี้ด้วยความที่เราอาจจะ นึกถึงหัวอกของของลูกด้วยเราก็แบบเหมือนเหมือนว่าจะไปใส่ร้ายพ่อเขามากเกินไป เราก็ขอเก็บไว้ที่ขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยถึงมากตรงนั้น
เป็นเรื่องของความ
สาเหตุหลัก
เจ้าชู้เหมือนเดิมไหม
อะไรนะคะ
เป็นเรื่องของความเจ้าชู้ไหมคะ
สาเหตุเรื่องความเจ้าชู้เหมือนเดิมไหมทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้มันอยู่ที่ตัวของเขาก็คงจะมีแต่แต่ดาวจะไม่ไปโฟกัสที่ว่าเพราะตรงนี้เหรออย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดาวก็ถือว่า มันก็อยู่ที่ตัวเขาแต่ถือว่าดาวทนมายืนอยู่เดินทางมาถึงณวันนี้เราถือว่าดาวถึงจุดอิ่มตัวที่ อยากจะก้าวออกมาเพื่อโฟกัสของงานตัวเองเพื่อลุยงานกับตัวเราเองโฟกัสเรื่องทำงานโฟกัสเรื่องลูกของเราที่โอเคเขาสถานภาพเขาก็คือพ่อของลูก หรือเราเป็นเพื่อนกัน
โทษนะคะในเรื่องของการเลี้ยงดูล่ะคะทางเขาช่วยดูแล
เอ่อที่ผ่านมาเขาก็ช่วยเรื่องการเลี้ยงดูลูกปกตินะคะแต่ณวันนี้ดาวก็ยังไม่ทราบว่า เขาจะรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆในตัวดาวหรือว่าสิ่งที่เราควรจะได้หรือเปล่ายังยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
สาเหตุหลักๆอีกทีหนึ่งค่ะพี่ดาว
สาเหตุหลักๆคืออะไรคะที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะแยก
สาเหตุหลักๆก็คือมันก็เป็นเรื่องเก่าๆที่ทุกคนได้รู้ในอดีตที่ดาวเคยเจอมานะคะส่วนหนึ่งตรงนั้นด้วยแล้วก็ แล้วก็เรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆที่ดาวอาจอาจไม่สามารถพูดตรงนี้ได้ถ้าพูดไปมันจะกระเทือนจิตใจของลูกเราก็ขอ ขอว่าณวันนี้ดาวอาจจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วที่ดาวอยากจะออกมาอยากจะมาบอกทุกคนว่าโอเคเรากับเขาสถานภาพก็คือไม่ใช่สามีภรรยาแล้วอยู่ในฐานะเพื่อนในฐานะหุ้นส่วนหรือฐานะพ่อที่ดีของลูกเท่านั้น ค่ะ
ก่อนจุดอะไรที่เรานึกว่าเราทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จุดอะไรที่เราทนไม่ไหวแล้วมันอาจจะเป็นถึงจุดที่เราอิ่มตัวเราทนมาณวันนี้เรามองว่าหนึ่งลูกสาวดาวโตแล้วสองเราน่าจะ ควรก้าวออกมาด้วยลำแข้งของตัวเองที่ ที่ทนณณตรงนั้นที่เราเคยเจอสถานภาพที่เราเคยเจอมาเราก็ไม่อยากมาพูดแล้วสาดโคลนใส่เขาหรือว่ามาแล้วทำไมทนได้ล่ะนะมาณวันนี้ทำไมทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะดาวก็ขอว่ามาถึงจุดอิ่มตัวที่ดาวจะต้องก้าวออกมาเดินด้วยลำแข้งของตัวดาวเองแล้วก็
ปัญหาไหมคะ
คะ รับรู้ปัญหาค่ะลูกรับรู้ปัญหาจริงๆลูกสาวดาวนี่รับรู้ปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อเรากับพ่อเขามาตั้งแต่ยังเด็กนะเพียงแต่ว่าณตอนนั้นคือเขาเห็นไว้เรื่อยๆแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าลูกคิดอะไรแต่ณวันนี้ ดาวได้พูดคุยกับลูก พูดคุยกับเขาทุกครั้งพูดเหมือนเพื่อนว่าเออหนูมีอะไรก็มีอะไรในใจคุยคุยกับแม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุยกับเขาเพื่อให้เขาเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นบางทีพ่อแม่ พ่อแม่ที่ไม่อยู่ด้วยกัน จริงๆลูกก็ไม่ลูกหลายๆท่านหลายๆคนที่เลี้ยงที่เขาเลี้ยงดูก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวแต่เราก็สามารถเลี้ยงดูให้เลี้ยงลูกให้ดีได้ค่ะ
ลูกอยู่กับใครคะ
ค่ะ
ลูกเข้าใจค่ะลูกเข้าใจถามว่าจิตลึกๆของเด็กเนี่ย เขาเขาก็น่าอยากให้พ่อแม่ทุกคนก็อยากให้พ่อแม่อยู่อยู่ด้วยกันนะคะแต่พอเราได้พูดถึงเราให้เห็นและผลคุยเขาเข้าใจเขาเขาเข้าใจเขาบอกว่าหนูเข้าใจ
ลูกอยู่กับใครคะพี่ดาว
ลูกอยู่กับอยู่กับดาวค่ะทุกวันนี้อยู่กับดาวแต่ดาวก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าไม่ให้พ่อเขามาเขาจะมารับลูกเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้ไปเที่ยวหรือไปทานข้าวหรือเออไปค้างกับเขาหรือเขาจะมาหาลูกที่บ้านก็ได้อันนี้ดาวดาวไม่ได้มาปิดกั้นตรงนี้นะคะเราถือว่าดาวเปิดฟรีให้สำหรับพ่อลูกให้ ให้เป็นอะไรที่ที่ยังปกติเหมือนเดิมมันเพียงแต่ว่าเรากับเขาสถานภาพทางสามีภรรยามันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับอดีตสามีว่ายังไงบ้างคะคุยกันหรือยังเมื่อไหร่ยังไง
เออเราคุยกันก่อนหน้าหน้านู้นหลายหลายหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะเราก็เพียงบอกแต่เขาว่าเราไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมเราอยากอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่แบบนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เขาว่ายังไงบ้างคะพอพูดคุยกับเขาแล้ว
อ๋อเขาว่ายังไงจิตจิตลึกๆเขาอะดาวไม่ทราบดาวเพียงแต่ว่า ดาวไม่ทนแล้วอะดาวอยากอยู่แบบนี้ดาวอยากอยู่ คือเวลาทำอะไรมันมันจะได้แบบ เอ่อไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาคิดจะมองว่าเออเราเป็นแบบนั้นเราเป็นแบบนี้หรือเวลาเราทำงานเราโฟกัสที่งานของเราเต็มที่ไม่ต้องมาห่วงว่าใครรออยู่ที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่ดาวแยก
อืม
พี่ดาว
ออกมาจากบ้านแล้วมาซื้อบ้านใหม่เลยแล้ว
บ้านไม่ค่ะไม่ค่ะบ้านนี่เป็นดาวดาวอยู่กับลูกอยู่แต่เขาต้องแยกออกไปค่ะ
พี่ดาวคะเห็นบอกว่าพักมีเกี่ยวกับเรื่องของเงินด้วยเพราะว่าเหมือนพักหลังฝั่งนู้นเขาชอบเข้ามาขอเงินหรือมาเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเรื่องของเงินเขาไม่ได้ไม่ขอเงินดาวหรอกค่ะแต่ที่ผ่านมาเคยลงทุนธุรกิจร่วมกันก็คือบริษัทปุ๋ยทุกวันนี้ก็ยังยังทำยังมีหุ้นอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันมันอาจจะเกี่ยวสถานภาพว่า เอ่อหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องที่ที่เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็ขอไม่ขอพูดถึงดีกว่าแต่ว่ารู้ว่า เราไม่ทนก็แล้วกันเราถือว่าเราถึงจุดอิ่มตัวมัน
เพราะว่า เหมือนข่าว
มันก็มีส่วนหนึ่งบ้าง
มีมีในข่าวเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
มันเป็นเรื่อง
ค่ะ
เงินด้วย
มันเป็นเรื่องบุคคลที่สามหรือเปล่าฮะ
อ๋อบุคคลที่สามนี่ไม่มีนะคะดาวบอกได้เลยว่าการทำงานของดาวณวันนี้ เราถือผู้หญิงถึงจุดอิ่มตัวที่ที่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาบอกกับทุกคนบอกกับสื่อว่า เราไม่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวในสถานครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย ดาวไม่อยากให้ไปมองว่าทุกคนต้องมีบุคคลที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวมันไปกระทบกระเทือนเขามากกว่าแต่ถ้าพูดถึงว่าเรื่องงานโอเคดาวอยู่ค่ายแสงระวีดาวมีเพลงคู่ กับนักร้องในค่ายกับน้องเอ็มแต่นั่นคือเป็นการทำงานเพราะว่าการทำงานเพลงคู่มันก็ต้องไปไปเป็นคู่อยู่แล้วแต่ดาวไม่ได้ไปคนเดียวดาวมีทั้งทีมงานแดนเซอร์ทั้ง costume ทั้งพี่เลี้ยงอะไรต่อใครต่อใครไปไปด้วยกันหมดอะค่ะเพียงแต่ว่าเวลาออกหน้าสื่อเนี่ยมันก็ต้องถ่ายรูปมากันสองคนเพราะว่าทุกพี่เลี้ยงจะมารวมอยู่กับกลุ่มเรามันไม่ได้ถูกไหมคะมันก็ต้องออกมาทุกแบบนั้นเวลาดาวส่งภาพคู่กับน้องขึ้น Instagram หรือว่า Facebook ก็จะเป็นภาพงานทั้งทั้งสิ้นเลย ค่ะ
มันมีข่าวว่าเอ็มนี่คือเป็นหนุ่มใหม่เป็นแฟนใหม่ของเรา
อ่าค่ะเพราะว่าตามข่าวว่าน้องเอ็มคือเป็นมือที่สามบ้างเป็นคนใหม่ของพี่
อ๋อ
เหมือนจริงๆ
ดาวบ้างอะไรอย่าง
อ๋อ
ว่าเราอยากจะเปิดเผยกับคนนี้แล้ว
เงี้ย
อ๋ออ๋อไม่ค่ะไม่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 ใช่อย่างนั้นนะคะถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงว่าน้องโอ้โหโฟกัสมาเป็นบุคคลที่สามนี่เรามันจะเสียหายถึงเขามากๆแล้วก็เป็นการทำงานของเราที่ลำบากแต่ถ้าดาวอยู่คนละค่ายกับเขาไม่มีงานเพลงด้วยกันหรือเวลาเวลาไปออกงานแล้วไปกันตลอดอย่างเงี้ยอย่างนั้นโอเคมันน่ามองว่าโอเคเราจีบกันหรือว่าเรา
เพื่ออยากจะจบ
เราเป็นแฟนกันแต่นี่ดาวอยู่ค่ายเดียวกันแล้วเราทำงานเพลงคู่กันไปไหนเราก็ไปให้ให้สื่อเห็นอยู่แล้วค่ะว่าวันนี้มาคู่นะมาจากค่ายแสงระวีนะมาด้วยกันนะอะไรเงี้ยบางทีก็ร้องเพลงคู่ว่ามันกำลังทำงานเพลงออกอัลบั้มคู่ด้วย แต่ถ้าไปมองตรงนั้นดาวดาวดาวถือว่ามันมันไม่ใช่มันจะทำให้น้องเขาเสียหายและเป็นการทำงานที่เราทำงานลำบากด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มีข่าวบอกว่า
สนิทสนมกับน้องเขามาก
ถามว่าสนิทถ้าถามว่าสนิทถ้าเราอยู่ค่ายเดียวกันก็สนิทส่วนหนึ่งเพราะว่าหนึ่งน้องเป็นนักร้องใหม่สองในการพูดคุยเวลาใส่เสียงมันก็ต้องมีการคุยเรื่องเรื่องการร้องเพลงเราก็มีต้องสอนน้องบ้างว่าเออเพลงนี้อารมณ์เพลงเป็นยังไงต้องเอื้อนแบบไหนก็ต้องมีการพูดคุยหรือเวลาขึ้นเวทีเราก็ต้องให้ความเป็นกันเองกับน้องเพื่อเขาออกมาแล้วมันจะได้เอ่อ ไม่ไม่เกรงเราเรามองตรงนั้นนะคะเพราะว่าเราเคยร่วมงานเพลงกับรุ่นพี่มาเนี่ยพอเรามาเจอรุ่นน้องเขามาเจอเราเนี่ยเขาอาจจะเวลาร้องเพลงกันหรือว่าเวลาออกหน้าสื่อเนี่ยเขาอาจจะเกรงบ้างก็เราก็ต้องให้ความเป็นกันเองคือให้เอ่อ ให้ความเป็นกันเองก็ต้องมีการสอนสอนกันว่าเออไม่ต้องแบบนี้อารมณ์นี้ต้องต้องต้องให้เป็นแบบนี้ยอมรับว่าเรื่องสอนเรื่องการทำงานมากกว่า
ทางอดีตสามีพี่ดาวแบบเหมือนพูดประมาณว่าพอพี่ดาวย้ายค่ายพี่ดาวเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เปลี่ยนไปอะ
อ๋อพอยังคะดาวอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง อ่าพี่ดาวเป็นคนโฟกัสเรื่องงานเพลงเพราะว่าตัวเองเกิดจากตรงนี้เกิดจากการเป็นศิลปินที่ อ่าเกิดจากดาวมยุรีเกิดจากการร้องเพลงเกิดจากที่ทุกคนให้ดาวมาอยู่จุดจุดนี้พอตัวเองทำงานเป็นกับค่ายไหนตัวเองจะทุ่มกับงานเต็มที่ตัวเองจะให้แบบว่าบางทีเนี่ย เชื่อไหมแบบไปที่ค่ายไปอยู่ที่บริษัทบางทีกลับตีสามตีสี่บางทีก็คุกคีอยู่กับบอสอยู่ตรงนั้นเลือกงานเพลงกันบางทีไม่ได้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องงานเพลงก็นั่งพูดคุยกันอยู่ตรงนั้นเพราะว่าบอสของเราเป็นผู้หญิงก็ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้บริหารก็คุยกันอยู่นั้นเหมือนเป็นเหมือนพี่น้องมากกว่าไม่ได้เหมือนว่าเป็นบริษัทเป็นค่ายเป็นที่เป็นบริษัทเป็นกันเองมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าพออยากที่นี่อยากมาเมื่อไหร่ก็ได้จะกลับเมื่อไหร่ก็ได้มันก็เลยกลายเป็นมองเป็นแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเอ๊ะเปลี่ยนไปหรืออะไรไงเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากกว่าโฟกัสที่งานตัวเองมากกว่ามากเพราะพี่ดาวจะมองเรื่องการเอางานมากกว่าครอบครัวด้วยซ้ำ ค่ะ
มันยิ่งทำให้ห่าง สามีมากขึ้นหรือเปล่า
เออก็ไม่นะเพราะว่าพี่ดาวก็ยังต้องเข้าบริษัทปุ๋ยอยู่ปกติเพราะว่ามันมีเรื่องเอ่อการทำงานบริษัทปุ๋ยที่ บางวันเนี่ยถ้าไม่ดึกมากช่วงบ่ายพี่ดาวก็เข้าบริษัทละ คือเขาก็ไปทำงานของเขาเราก็ทำงานของเราเพราะว่า มันอยู่กันมายี่สิบกว่าปีเนี่ยก็น่าจะเข้าใจในเรื่องระบบการทำงานของเราแล้วว่ามันไม่เป็นระบบระเบียบอยู่แล้วว่าเวลาเวลาทำงานของเราบางทีก็ไปคอนเสิร์ตกลับดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วในเรื่องบริษัทปุ๋ยนี่คือจะทำยังไงอะคะ
ก็คือธุรกิจ
เพราะว่าเพราะว่าหุ้นกัน
ที่ทำกับกับเขาคือก็ยังเหมือนเดิมก็ยังมีการแบ่งสัดส่วนอะไรไม่
ค่ะ
คือณ
ชัดเจน
ณวันนี้มันก็ยังเอ่อเป็นหุ้นส่วนอยู่เหมือนเดิมแต่หลังจากเอ่อแถลงข่าวต่อไปอ่าจากนี้ไปเราก็ไม่ทราบว่าจะต้องเป็นแบบไหนจะต้องอะไรของเขาเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ความรู้สึกของพี่ดาวนะวันนี้ยังเสียใจอยู่ไหมคะที่ชีวิตคู่กว่ายี่สิบปีแบบ
ยังเสียใจอยู่ไหมเหตุการณ์ที่ผ่านผ่านผ่านมามันมันเลยความเสียใจไปแล้วอ่ะมันผ่านความเจ็บปวดมันผ่านความ ความเอ่อชอกช้ำมาเยอะอะค่ะมันก็เลยขออโหสิให้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเอามาเป็นผูกใจเจ็บแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ การแต่พี่ดาวเชื่อเรื่องการทำบุญเรื่องการอโหสิกรรมมันจะเราจะได้เดินหน้าไปก้าวไปได้ไกลกว่าก็เลยแบบไม่ไม่ได้ผูกเจ็บตรงนั้นเพียงแต่ว่าที่ออกมาพูดณวันนี้เพียงแต่อยากให้เราเคลียร์กับตัวเราเองเราอยากทำงานของเราที่โฟกัสเรื่องงานเพียงที่ที่เรารักที่เราชอบเพราะว่าหนึ่งเราก็อายุไม่ใช่น้อยแล้วมันก็เริ่มเราก็มาหลายปีแล้วยืนอยู่ตรงบนบนเส้นทางบันเทิงตรงนี้
แต่งงานกันมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เออยี่สิบกว่าปีแต่ว่าของพี่ดาวมันไม่ได้จัดงานตามประเพณีอะค่ะมันอาจจะ
เป็นสามีภรรยากันนะคะ
เออน่าจะยี่สิบปีได้ค่ะ
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบ ค่ะค่ะยี่สิบกว่าปีได้
ไม่เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้คือยังไม่ได้เลิกกันอะไรเงี้ยแต่แค่แบบว่าอาจจะเจอน้อยลงเฉยๆแล้วเขาเองก็ปรับตัวแล้วหรืออะไรประมาณนี้
อันนั้นมันก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวเขาแต่ณวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราถึงจุดอิ่มตัวเขาจะแก้ตัวเขาจะเอ่อทำตัวอะไรของเขาก็อยู่ที่ตัวเขามันก็ดีแก่ตัวเขาถ้าเขาทำตัวดีขึ้นแต่ณวันนี้พี่ดาวเนี่ยอยากก้าวออกมาอยากอยาก อยากเอ่อไม่อยู่ในสถานะสามีภรรยา อยู่ในสถานะว่าพ่อของลูก
เราทราบเราทราบมาว่าทางนู้นมีครอบครัวใหม่แล้วจริงเปล่า
ผมว่าเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนว่าเพื่อจะเคลียร์ตรงนี้เพื่อจะได้มีครอบครัวใหม่หรือมีคนใหม่เข้ามา
อันนั้น
ไม่ใช่เขาบอกว่าสามี
ทราบทราบมาว่ามีครอบครัวใหม่หรือยัง
ทางนู้นเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
ทางนู้นเขามีครอบครัวใหม่หรือเปล่า อันนั้นเราไม่ทราบเราไม่ขอพูดถึงตัวเขาเพราะว่าเขามีใหม่หรือเปล่าแต่ แต่ณวันนี้มันก็มีมีข่าวมาถึงหูตัวเราเองนะคะอันนี้ก็ไม่ได้พูดว่าที่ไหนถึงว่าว่าเราอ่ะเป็นน้อยอยู่แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็หมายถึงว่าเราอยู่มายี่สิบกว่าปีเนี่ยเป็นน้อยหรือเปล่าอันนั้นเราไม่รู้ แต่ณวันนี้พี่ดาวที่ออกมาพูดดาวพี่ดาวโฟกัสเรื่องการทำงานและโฟกัสเรื่องลูกห่วงเรื่องจิตใจลูกมากกว่า ที่ที่แบบไม่อยากพูดอะไรออกไปมากกว่านั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นไปกระทบว่าไปว่าพ่อของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แยกแล้วแยกกันอยู่ มานานหรือยังคะ
ก็เกือบปีแล้วนะคะเกือบปีแล้วเกือบปีแล้วค่ะค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านู้นเราก็มีปัญหากันมาตั้งแต่ปีสี่แปดแต่ว่าที่เรื่องราวต่างๆที่ที่ดาวได้รับมันก็เยอะนะคะความชอกช้ำอะไรอย่างนี้มันก็เยอะแต่ก็ดูกันมาเรื่อยๆดูกันมาเรื่อยๆจนมามาถึงณวันนี้ ดาวคิดว่าดาวน่าจะถึงจุดอิ่มตัวที่พอแล้วอะที่จะไม่ทน ทุกอย่างที่ที่ดาวเจอมาทุกอย่างที่ดาวเจ็บปวดมาก็ ก็ให้มันอยู่ในอดีตขอก้าวลองก้าวออกมาเดินเดินสายงานของตัวเองมาโฟกัสที่งานของตัวเองตัวเองตัวเองรักมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่การแยกครั้งนี้ก็ค่อนข้างเพราะเราก็มีคนครอบเตรียมจะมีครอบครัวใหม่
อ่า เราก็บอกว่า
อ๋อไม่หรอกค่ะถามว่าที่ดาวก้าวออกมาแล้ววันนี้พี่ดาวเอ่อต้องการจะมีครอบครัวใหม่ไหม
เตรียม
อันนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนดาวจะมีครอบครัวใหม่ดาวก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าดาวผ่าน ผ่านเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับความเจ็บช้ำความเจ็บปวดรวดร้าวอะไรหลายๆอย่างมามันเป็นไปได้แค่แป๊บๆเราผ่าปุ๊บเราก็จะมีครอบครัวใหม่เลยหนึ่งดาวให้ดาวต้องปรึกษาลูกก่อนสองเราต้องว่าคนคนนั้นรับลูกเราได้แค่ไหนเพราะว่าในการที่จะมีมีใหม่เนี่ยเราก็เป็นว่าใช่อายุแบบ แบบแค่เริ่มเริ่มใช่ไหมคะเราก็ผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะเราก็ต้องดูกันไปอีกนานๆแต่ถามว่าในอนาคตปิดปิดบังที่จะปิดกั้นไหม ก็ไม่ปิดกั้นแต่มันต้องดูกันไปนานๆก่อนแต่ขอโฟกัสเรื่องงานแล้วโฟกัสเรื่องลูกของตัวเองเพราะว่าเรา เอ่อคิดถึงสภาพจิตใจของลูกมากกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงถ้าเขารับได้แล้วต้องถ้ารับได้ต้องคุยกับลูกอีกทีค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงจิตใจเขา
ตอนนี้คือลูกคืออยู่กับพี่ดาว
อยู่กับค่ะอยู่กับอยู่คือตอนนี้ณณวันนี้อยู่กับพี่ดาวแต่ถ้าพ่อเขาจะมารับเขาไปทานข้าวไปเที่ยวก็ให้โอกาสตลอดก็ไปได้ตลอดเวลา
พี่ดาวมีแฟนใหม่หรือยังคะ
ไม่มีค่ะบอกบอกเลยว่าวันณวันนี้พี่ดาวยังไม่มีแฟนใหม่ยังไม่มีใครที่ว่าจะมองว่ามาดำเนินหรือว่าเป็นผู้นำชีวิตเราได้เพราะว่าพี่ดาวเป็นคนที่ ไม่รู้สิมันมันมันเจออะไรมาเยอะๆมันก็เลยมองผู้ชายว่าอืมความจริงใจที่เขามาคบกับเราอะตรงไหน สองเราก็ไม่ใช่ว่าอายุเพิ่งเริ่มวัยรุ่นสามเราก็มีเรือพ่วงมีลูกติดมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีในอนาคตแต่ณวันนี้เราโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องลูกเรื่องลูกของเราแล้วก็ แล้วก็มันยากอะที่ที่คนที่จะเข้ามาแล้วมาให้ความจริงใจแล้วที่เข้ามาแล้วแบบ จะมาแบบรับเราได้อะเราเราพี่ดาวมองอย่างนั้นนะคะมองว่าเป็นแบบนั้น
ตั้งแต่แยกทางกันคุณพ่อเขามีมารับลูกสาวไปกินข้าวไปไหนบ่อย
เข้ามารับค่ะให้เข้ามารับลูกไปเที่ยวไปไหนตอนไหนเป็นปกติเพียงแต่พี่ดาวเขาบางทีอาจจะไม่ไม่เจอกันหรือว่าถ้าเจอก็ไปเจอที่ออฟฟิศการทำงานที่ปุ๋ยบริษัทพี่ดาวก็จะเข้าไปเจอหน้าขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขามารับลูกเขาก็ให้ปล่อยปล่อยเป็นปกติของเขาที่เขาอยากเจอเราจะไม่ปิดกั้นตรงนี้ก็ถือว่าให้ให้เป็นเหมือนดำเนินชีวิตอยู่ปกติธรรมดาให้สำหรับลูกนะคะให้เขาแบบไม่มองว่าเออถึงพ่อแม่จะแยกกันอยู่ก็เราก็ไม่เจอใครอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งให้ความสำคัญเขายิ่งมากๆยิ่งยิ่งขึ้นกว่ากว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
ถือว่าความสัมพันธ์จบลง
ณวันนี้จบลงด้วยดีนะคะเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวพี่ดาวหรือว่าตัวดาวเองเนี่ยไม่อยากมาไซโคเขาไม่อยากมามองว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้เพราะที่ออกมาพูดอยากเคลียร์ตัวเอง อยาก ถึงจุดอิ่มตัวที่ดาวอยากจะออกมาพูดออกมาทำงานออกมาโฟกัสเรื่องงานมาโฟกัสเรื่องเรื่องลูกให้ความสำคัญที่ลูกมากกว่าว่าเออลูกเราวันนี้เป็นยังไงนึกถึงสภาพจิตใจที่เราจะพูดอะไรออกไปเราก็ต้องนึกถึงสภาพจิตใจของเด็กด้วย
พี่ดาวค่ะขอขออนุญาตค่ะพี่ดาวค่ะในในเรื่อง
ค่ะ
ในเรื่อง
คะ
ในเรื่องของคำว่าเมียน้อยตรงเนี้ยค่ะมันทำให้เสียภาพพจน์ไหมคะที่มีคนมองพี่ดาวไอ้ยขอโทษพี่ดาวค่ะไม่ใช่
เอ่อคำว่าเมียน้อยมันเสียภาพพจน์ไหม แต่ถ้าถ้าเราความเป็นดาวมยุรีมันก็เสียมันก็เสียความว่าศักดิ์ศรีของดาวมยุรี แต่ที่คนมองมันไปห้ามไปห้ามคนมองไม่ได้ค่ะเพราะว่าดาวก็ไม่รู้ว่า ลึกๆของเขาณวันนี้ของพ่อของลูกเนี่ยเขามีอะไรหรือเปล่าเราเราไม่ได้ไปไม่สามารถที่ที่จะไปเห็นตรงนั้นได้แต่แต่ข่าวก็เข้ามาหูเราเยอะเหมือนกัน
เคยถามไหมคะเคยถามเขาไหมคะ
เคยถาม เขาก็ ไม่ยอมรับอะค่ะเราก็ไม่รู้นะณตรงนั้นเขาแต่ว่ามันก็มีเข้าหูมา
มีไปสืบไหมคะพี่ดาวว่าเอ้ยตกลงยังไงบ้านฉันเป็นบ้านใหญ่หรือบ้านเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เราเราไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เราไม่ใช่ใครนั้นเราตัวละคร
นกนภา แรงเงาเหรอ
เขาไม่เหมือนไม่ไม่มุตาเหรอ
มุตาแรงเงา
นพนภา เคยแต่เมื่ออดีตเคยเป็นนพนภาแต่ณวันนี้จะไม่เป็นนพนภาแล้วอะก็เลยเป็นดาวมยุรีเคยอดีตเคยเป็นเคยเป็น อืมมีโอกาส return ไหมอันนั้นมันอยู่ที่อนาคตอยู่ที่ตัวเขาอยู่ที่ตัวเขาว่าจะปรับปรุงจะอะไรยังไงอะค่ะ
พี่ดาวก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่ดาวก็ยังให้โอกาสเขาอยู่
เออดาวให้โอกาสทุกๆคนที่ที่ที่จะเข้ามาคบดาวนะคะดาวไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าอ๋อพ่อของลูกดาวก็ปิดปิดกั้นหรือว่าคนอื่นดาวก็ปิดกั้นแต่เราก็ดูว่าว่าคนคนนั้นหรือตัวเขาคนนั้นทำตัวดีแค่ไหนอะไรแค่ไหนมันอยู่ที่อนาคตแต่ณวันนี้ดาวขอ ขอโฟกัสตัวเองเรื่องกับการทำงานของดาวที่ดาวรักแล้วก็เรื่องลูกมากกว่าค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวปรับปรุงตัวได้จริงๆก็คือมีโอกาส
อืมอันนั้นดาวไม่สามารถตอบได้อะค่ะแต่เราต้องขอดูกันไปอีกนานหน่อย
พี่ดาวค่ะมีข่าวว่าพี่ดาวไปดูหมอดูแล้วหมอดูบอกว่าสามีคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่แต่น้องเอ็มคือเนื้อคู่
ไม่เคยอ่ะ ไม่เคย
มี มีมูลยังไงไหมคะ
ไม่มี คำนี้เราไม่เคยได้ยินล่ะไม่มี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 จริงๆนะคะ ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ค่ะ
สรุปว่าน้องเอ็มไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะเป็นเป็นน้องที่ร่วมงานในค่ายเดียวกันแล้วก็ทำงานเพลงคู่กันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ